สามข้อผิดพลาดที่คนจนทำทุกวันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาถอดรหัสบทเรียนนะคะจากการที่เราเนี่ยตัดสินใจที่จะจนนะคะจะสังเกตพฤติกรรมเหล่านี้ได้ว่าเราเข้าเกณฑ์ไหมนะคะหนึ่งค่ะมีพฤติกรรมคิดพูดทำว่าตัวเองจนอย่างสอดคล้องเสมอต้นเสมอปลายค่ะนั่นคือชอบคิดว่าตัวเองนั้นจนไม่มีเงินลำบากชอบพูดว่าตัวเองเป็นหนี้ไม่มีเงินลำบากชอบทำอะไรที่ไม่มีความกระตือรือร้นที่จะทำให้ตัวเองมีตังค์และมักสิ้นหวังกับชีวิตสุดๆไปเลยค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นข้อผิดพลาดที่คนจนมักจะทำเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าคุณไม่อยากจนคุณก็ต้องคิดใหม่ค่ะว่าคุณมีเงินเพิ่มขึ้นได้คุณก็ต้องพูดใหม่ค่ะว่าฉันชีวิตฉันมีเงินเพิ่มขึ้นเป็นหนี้ก็หมดหนี้ได้ฉันมีอิสรภาพทางการเงินบ้านเป็นอิสระรถเป็นอิสระชีวิตเป็นอิสระถ้าคุณคิดว่าคุณสามารถที่จะมีเงินเพิ่มขึ้นได้คุณก็จะทำอะไรอย่างๆหลายๆอย่างแบบทรงพลังไม่จับจดไม่นั่งเพ้อแล้วก็รู้สึกว่าพลังชีวิตไม่มีซึ่งนี่คือหนึ่งข้อผิดพลาดที่คนจนทำทุกวันเลยค่ะนั่นคือคิดพูดทำว่าตัวเองนั้นจนค่ะแล้วเดินไปไหนนะคะก็จะมีกลุ่มเพื่อนจนๆด้วยกันค่ะมานั่งคุยว่าตัวเองเป็นหนี้มานั่งบอกว่าเงินใช้ไม่พอแล้วก็บอกว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีชีวิตแย่พอคิดอ่านจะลงทุนทำอะไรก็มักจะบอกว่าเราคงทำไม่สำเร็จแล้วก็จะมีเหตุผลประมาณมากมายเลยค่ะที่บอกว่าตัวเองนั้นยังคงต้องจนหวังว่าข้อนี้คุณจะไม่เป็นนะคะอาจารย์มั่นบอกว่าเวลาบอกมีเงินเนี้ย บอกว่าเอ้ยอายเขากลัวเขามายืมกลัวหาว่าอวดแต่เวลาบอกว่าเป็นหนี้ไม่มีเงินกลับกล้าพูดนะคะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็เลยทำให้เขาน่ะยังมีสถานภาพทางการเงินที่แย่ลงแย่ลงนั่นเองนะคะต่อมาข้อสองค่ะนอกจากเขาจะมีพฤติกรรมคิดพูดทำว่าตัวเองยากจนตลอดเวลานั้นข้อสองเนี่ยโอ้โหเป็นอันตรายมากเลยค่ะคือเขามีความเชื่อมีความเชื่อมากว่าชีวิตเขาจนเขามีความเชื่อมากเลยว่าตัวเองนั้นไม่มีปัญญาหาเงินแล้วก็ต้องเป็นหนี้ตลอดไปถ้าจะรวยก็เพราะเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งเท่านั้นซึ่งเป็นการหาข้อจำกัดให้ตัวเองถามตัวเองดูให้ดีนะคะว่าทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมานั้นเรายังนั่งพูดถึงชีวิตที่ลำบากหรือเปล่าเรายังเชื่อหรือเปล่าว่าเราจะต้องอยู่อย่างนี้ตลอดไปแต่ถ้าคุณอยากจะกดสวิตช์ให้มาทางฝั่งมีตังค์ง่ายนิดเดียวค่ะถ้าคุณเชื่อว่าคุณไม่มีตังค์คุณจะไม่มีตังค์แต่ถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะมีเงินเพิ่มขึ้นคุณก็จะมีเงินเพิ่มขึ้นตามความเชื่อของคุณเพราะว่าความกระตือรือร้นจะเกิดขึ้นผ่านความเชื่อของเราอย่าลืมนะคะความคิดคืออนาคตคิดซ้ำๆเป็นนิสัยนิสัยซ้ำๆเป็นสันดานเพราะฉะนั้นเนี่ยการคิดซ้ำๆทำให้เกิดความเชื่อและการเชื่อซ้ำๆทำให้เกิดความศรัทธานั่นเองค่ะถ้าใครคิดว่าจะเปลี่ยนจากฝั่งความจนมาเป็นความร่ำรวยและมั่งคั่งก็ให้เริ่มต้นเชื่อแล้วนะคะว่าคุณเป็นคนที่มีเงินเก่งนะคะหาเงินเก่งขยันอะไรแบบนี้เป็นต้นก็จะทำให้คุณมีความกระตือรือร้นแล้วก็ใส่ใจในการที่ทำให้มีเงินเพิ่มขึ้นและมีฐานะที่ร่ำรวยนั่นเองค่ะต่อมาข้อที่สาม นอกจากจะมีพฤติกรรมที่คิดพูดทำว่าจนแล้วมีความเชื่อว่าจนแล้วความผิดพลาดของคนจนอีกอย่างก็คือประหยัดจนตาย อาจารย์เปิ้ลเคยเห็นครอบครัวที่ประหยัดมากเลยค่ะ เสียดายประหยัดต้องเก็บตังค์ไว้ แล้วเขาจะมี mindset แบบนั้นอะทั้งชีวิตเลยก็คือประหยัดจนวันตาย ถามว่าการประหยัดดีไหมก็คือดีค่ะ แต่ว่าเบื้องลึกเช่นกินไม่ดีอยู่ไม่ดีชอบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรชอบเก็บสะสมของเก่าๆนะคะแล้วก็ไม่ค่อยชอบสละออกเนี่ยมันเป็นการสร้างคุณภาพชีวิตที่ไม่ดีให้กับตัวเอง เช่นถ้วยเก่าชามเก่าของเก่าสายไฟเก่ากินอาหารค้างหลายๆวัน ไม่ยอมให้ตัวเองเนี่ยได้มีความสบายในเรื่องของการเดินทางพยายามเหมือนบำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่ตลอดเวลา ก็เลยทำให้เขาเนี่ยมี mindset ของความจนอย่างเหนียวแน่น จนไม่สามารถที่จะมีภาพแห่งความสำเร็จของความร่ำรวยนั่นเอง ตรงนี้ก็มีวิธีการแก้ค่ะว่าถ้าคุณเนี่ยนะยังคงที่จะมีพฤติกรรมเหล่านี้นะคะในการที่จะประหยัดอาจารย์เปิ้ลเปลี่ยนว่าให้นึกถึงคุณภาพชีวิตก่อนค่ะ ว่าถ้าคุณสามารถที่จะเปลี่ยนคุณภาพชีวิตไปตามที่เราต้องการ อยากกินอะไรก็กิน อยากทำอะไรก็ทำนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีฐานะที่ดี คุณก็จะทำตัวสอดคล้องกับการที่จะปรับ mindset ด้านการเงินเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ ลองเช็คดูนะคะว่าคุณมีสามนิสัยที่เป็นคนจนทำผิดพลาดหรือเปล่านะคะข้อที่หนึ่งค่ะ คิดพูดทำเชื่อว่าตัวเองจน ข้อที่สองมีความเชื่ออย่างเหนียวแน่นว่าตัวเองจน แล้วข้อที่สามเนี่ยคือประหยัดจนตายนะคะ อาจารย์เปิ้ลเคยมีตัวอย่างของญาติอาจารย์เปิ้ลเองที่ประหยัดจนตายนะคะ ก็คือว่าไม่มีอะไรดีขึ้น เพราะว่าการประหยัดเนี่ยคือดี แต่การคิดสร้างสรรค์ที่จะหาเงินเพิ่มเนี่ยดีกว่า เพราะว่ามันจะมาตอบโจทย์คุณภาพชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ อาจารย์เปิ้ลเชื่ออย่างยิ่งค่ะว่าคุณมีสภาพการเงินที่ดีขึ้นได้ มีเงินเพิ่มขึ้นได้ หาเงินง่าย หาเงินเก่ง และคุณสามารถจะตอบโจทย์ชีวิตได้โดยการสร้างคุณภาพชีวิตดีๆให้กับตัวเอง ไม่ต้องลดความต้องการของตัวเองลง ไม่ต้องประหยัดจนเกินไป แต่เติมเต็มตัวเองก่อนตายเนี่ยอยากกินอะไรกินอยากไปไหนไปค่ะ แล้วก็สนุก enjoy กับการหาเงินดีกว่านะคะ และที่สำคัญที่สุดเตือนตัวเองนะคะ อย่าไปทำข้อผิดพลาดเหมือนคนจนที่ทำทุกวันอย่างที่อาจารย์เปิ้ลเล่าค่ะ ใครชอบแชร์ออกไปค่ะ แท็กชวนเพื่อนมาฟังค่ะ รวมถึงกดติดตามเพจอาจารย์เปิ้ลปฏิตานะคะ เพื่อรับชมคลิปดีๆแบบนี้ค่ะ อาจารย์เปิ้ลขอให้ทุกคนโชคดี มีเงินเข้า สิบ ล้านบาท แต่ไม่ต้องมีเหตุผล ขอให้โชคดีเรื่องการเงินนะคะ